สวัสดีครับ พบกับรีวิวไอติมที่เหมือนกันทั้งหมดใน7 EP 3 นะครับ ซึ่งเราจะมาให้ดูไอติมก่อนไอติมเมื่อกี้ลืมแนะนำอะไอติมรสตัวแนะนำจะมีรสผลไม้รวมกับรสเลมอนโซดาอ่ะมารสนี้กันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นรสอะไร
รสอะไรเหรอ
รสอะไร Eye Candy โซดา
อืม
มันจะเหมือนลูกอมโซดา อันนี้วัดเคยกินแล้วเพื่อนเพื่อนให้มา อันนี้น้ำแข็งติดอันนี้รสต่อไปนะครับ
ตอนนี้กินมันมาก
รสโคลาครับ ต่อไปรสโคลา
มือเช็ดมือหน่อย
รสต่อไปนะครับก็รสยูชิคืออะไรยูชิ
ยูสุ
ยูสุ
มันเป็นส้มเหรอ candy ยูสุ
candy ยูสุ
หวานเย็นส้มมันเป็นส้มครับ
หวาน เป็นส้ม
ส้มยูสุ
ส้มยูสุ มาเรามาเริ่มกินรสแรกกันเลยนะ ตัวเองมาใส่จานพี่ทำไม เริ่มจาก รสที่
เย็นเลยสิ
รสอันนี้ผมเคยกินไปแล้วครับ แล้วสองอันนี้ที่ผมเคย อันนี้มันแปลกกว่าอันอื่นเอาไว้ท้ายสุดเริ่มจากอันนี้ก่อนนะ เพราะปากมันใหญ่สุดนะ เริ่มละ นี่ฮะให้ดูใกล้ๆก่อน อันที่สอง อันที่สามนี่ อันที่สาม เริ่มจากอันแรกก่อนนะครับอันแรกก็เป็นอันนี้
แกะเลยสิ เอามาขยะมาใส่ตรงนี้
เราวางทีเดียวสามอันเลย
ขยะตรงนี้ โอ้โหเป็นแท่งอย่างนั้นเหรอ สี่เหลี่ยมเงี้ย
แล้วนี้เก็บไว้
เก็บก่อน
รสอะไรอ่ะ ไม่กินแล้ว
ทิชชู่เช็ดมือหน่อย
เอ๊ะ
อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะ ไม่รีบมาเพิ่งนะ
เช็ดมือหน่อยทิชชู่เช็ดมือหน่อย
แล้วต่อไป
ทิชชู่เช็ดมือหน่อย โอ้โหเป็นสามแท่งสามสีเลยเหรอ อืม
นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าตาข้างใน
แม่
ให้ดู รสส้มก่อนรสส้มเป็นแบบนี้ นี่รสส้ม
แบ่งด้วยกัน
รส โคล่านี่รสโคล่า รสต่อไปก็ รสอะไร รส
ส้มยูสุ
ลูกไม่ใช่รสแน่รสแน่ รสอะไรละ
รสแคนดี้ รสแคนดี้
โซดาโซดา
รสโซดา
รสโซดา
แคนดี้โซดา ลูกหมายถึงลูกอมรสชาติ
อืม
ที่มันเป็นลูกอมคือ
นี่โซดา
แต่ แบบไอติมไม่เคยกิน
จิบเลยจิบเลย
นี่แล้วก่อน
จิบเลยจิบเลยจิบเลย
นะ
ไปเลย
อันนี้ดีกว่า
โอเค
กินเลยชิมนะครับ
เดี๋ยว ไปนะ ตรงกลาง
อ๋อ
อันนี้ผมเคยกินแล้วอะ
เสียงทายได้ตรงกลางเลยครับ อ่ะจุ๊บ รสชาติเป็นไงครับ
อืม
อร่อยเหรอ
ให้มันลอง
ขอหน่อย ขอหน่อย
นะ
อืมอร่อยดีครับ
เอาไปกินเองเลยมั้ย เอาไป
โอเคเช่นต่อไป
กินเองเลย
ให้น้องไป
ไม่
เราบอกไม่เอาไว้ไว้ก่อน
บ้ากิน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 เนาะ
ป้ากินเอา ให้แบบไป
รสต่อไปนะครับ
เลม
รสนี้รสนี้
เลมอนเลมอน
รสส้ม
รสส้ม
แข็ง
กัดสิ
เป็นรสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ไม่เอา
เปรี้ยวเป็นส้มยูสุ
เอาไป เสร็จ ป้ากินสามแท่งเลยนะไหวไหม แท่งสุดท้ายเนี่ยแท่งสุดท้าย
โอเคโอเค
โอเค
เอาให้สุดท้ายต่อ
มาขอกินเอง
อืม
กินให้หมดเลย
อะไรนะ
จับเนี่ย
กินเองเลย
เอาถ้วยมาด้วย
มา
วางวางวาง
ว้าว
เป็นไง
สลับกันกิน
อืม เออดี
ฝากด้วย
โอเค
อะไร
เราต้องสามรสแล้วเนาะโอเคเราขอไปกินต่อบ๊ายบายก่อน
บ๊าย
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 บาย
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 เย้